กับวงการนักบอลบุกทุ่งก็คือตั้งแต่ต้นปีที่แล้วค่ะก็คือไล์สดมาเขาก็จะชอบเข้าไปด่าคำหยาบหยาบสามารถพูดได้ไหมคะคุณคนนี้เป็นใครอะไรไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักก็เขาก็จะด่าว่านะคะและอีลํำยองอีขไขตัวอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือถ้าเราไม่เห็นคอมเมนต์เขาเขาก็ยิ่งจะพิมพ์เยอะๆเพื่อให้เราเห็นค่ะแล้วทีนี้ ถ้าเราเอ่ยชื่อเขาหรืออ่านคอมเมนต์เขาเขาก็จะมีข้อต่อรองว่าทําไมถึงต้องมาด่าเขาก็จะมีข้อต่อรองมาประมาณว่าต้องดึงเขาเข้ากลุ่ม,ม,มนั้นกลุ่มนี้นะต้องดึงเขาเข้ากล้องนะเวลาไลฟ์สดต้องดึงเขาเข้ากล้องแล้วแล้วเราก็มันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องไปดึงเขาเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็แบบว่าอยากให้เลิกด่าก็ต้องโอนตงัง mm. เขาก็ส่งหมายเลขบัญชีมาในคอมเมนต์ค่ะ แล้วลลทีนี้คือเขาก็ด่ามาั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราก็บล็อกเฟซเขาไปหลา,หลายอันเลยก็หายไปช่วงปลายปีแล้วก็มา,าอีกซึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งไลฟ์สดในในรถแล้วเขาก็มาด่าน้องหนึ่งก่อนเมื่อวันที่25่กุมพาพันด่าน้องหนึ่งว่าควายควาย,วาย,วายะไยอย่างเงี้ยค่ะแย่มากมากแล้วเขาเริ่มมองเห็นลำยองอยู่หลังรถอ,อาอีลำยองายมาอีกแล้วทีเนี้ย แล,แล้วนี่ก็างงทําไมเขามาด่าก็เลยงงเน,นี่ยค่ะก็เลยเขาไปดูอ๋อบ็อกคนด่าประจาประมาณนี้คือก็เลยพูดเป็นตลกไปเออถ้านักร้องมีกระแสมันจะชอบมาด่าเออคิดคิดไปแง่ดีถ้าคนดังมันจะชอบมาด่าที่ไปอย่างนี้แล้วทีนี้เราเลิกด่านะพ๊อปอ่าถ้าทีนี้น้องมันก็ไม่ชอบให้เขามาด่าเยอะเพราะว่ามันเสียสมาธิในการร้องเพลงไร้สดอยู่น้องก็เลยบล็อกบล็อกกลางไร้สดแล้ววันที่27ลํายองก็ไร้สดทานข้าวปกติ ให้แฟนคลับดูแล้วทีนี้ก็เข้ามาด่าอีกคือคือเข้าทางเฟซน้องไม่ได้ก็เลยเข้ามาด่าทางทางเฟซลำยองเอาอะไรอีควายควายม,มาอีกเป็น,เป,นเป็นฟาร์มเลยค่ะงนีนี้เป็นเป็นร้อยสองร้อยตัวเลยแล้วทีนี้ก็ลำยองว่าอย่าดานะถ้าด่าที่แจ้งความจริงๆนะ mm hmm. ก็อาจจะมีหลายๆคนขู่แบบนี้จิวก็จะแจ้งความประมาณนี้ถ้าด่าเนี่ยจะแจ้งความจริงๆนะแต่ก็ไม่มีใครเอาผิดเขาได้ไงไม่มีใครเอาผิดเขาก็มองว่าเขาเป็น โลกจิตโคกระส,สาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราลูกสุกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วว่าถ้าถ้ายังด่าไม่เลิกจะแจ้งความจริงเเขาเลยาว่าเมื่อไรกูกลัวแต่ตามไปเอาปืนไปยิงกูจะยิงพ่อแม่มึงกูมึงกูยิงฝากมึงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมันไม่ใช่แล้วอันนี้คือขู่ใช่ไหมยิงมามาแบบเราว่างั้นก็เลยว่าขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะคะแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ลบทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้ แฟนขับอะไรเข้าไปเหมือนเดิมมันจะมีเรื่องยาววันปลายเราก็ต้องรีบไปทีนี้นรีบไปโรงพักค่ะ<ม>เพื่อไปแจ้งความค่ะจริงเรามองว่าเขาดูว่าจะทำจริงอะไรอย่างเงี้ยเขู่เราขเอาตรงๆคือไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาจะทําจริงหรือเปล่าหรือเขาแค่ขู่แต่เราก็าไม่ไว้ใจอะ่ะเพราะว่าทุกวันนี้เ่าม,มันฆ่ากันง่ายอะ่ะค่ะเงินแค่บาทเดียวอะไรก็ยังฆ่ากันเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้ว คือมันรำยองอย่าไปเสี่ยงดีกว่าแล้วพ่อกับแม่รำย,ยองอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราไม่ได้อยู่ดูแลพ่อกับแม่ถ้าวันหนึงเขาไปยิงพ่อกับแม่เราละร่ะเราจะรอให้เขายิงพ่อกับแม่เราก่อนหรือเราจะรอให้เขามายิงเราก่อนรอเพราะว่ารำยองอยู่พื้นที่แจ้งค่ะเราร้องเพลงไปแล้วปืนยิงตายบนเวทีทําไงล่ะคะแม่เข้าไปดูไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาใช้ลูปกติดีดไหมปกติดีนะคะ เห็นแฟนข่าบส่งข้อมูลเขามาบอกว่าเหมือนเขาทํางานเป็นเป็นปรปภประมาณนี้ค่ะบ,บริษัทรักษาความปลอดภัยประมาณนี้แล้วทีนี้เราก็ตายแล้วคือถ้าจะบอกว่าเขาสติไม่ดีเขาก็คงทํางานด้านนี้ไม่ได้แล้วเราจะให้คนสติไม่ดีคนบ้าคนโรคจิตมาอยู่ในสังคมเราหรอคะมันอันตรายม,มันอันตรายต่อตัวเราเองแล้วก็อันตรายต่อคนอื่นด้วย แต่เราเคยทักไปคุยหรือว่ามีใครแบบไปคุยไปไม่ไม่ค่ะคุยแต่ในไลฟ์สดก็จบเขาบอกว่าอย่าด่านะถ้าด่านี่คือแจ้งความจริงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเฟซบุ๊กเปลี่ยนเฟซบุ๊กบ่อยบ่อยมากก็คือเราก็ตามบล็อกไม่ทันนะค่ะแล้วล่าสุดคือเราก็ยังไม่บล็อกเฟซเขานะเพราะที่เราจะได้ดูข้อมูลเขาในการดําเนินคดีด้วยค่ะค่ะวันนี้มาแจ้งความเรื่องต้นคดีอะไรยังไงคะคดีอ่า หินประมาทแล้วก็คงขู่ค่ะทางตำรวจางรวจก็ช่วยให้ถึงที่สุดทั้งทางตำรวจทางสนคานายาวแล้วก็ทางที่นี่ค่ะปอทค่ะได้มีการตรวจใช่ไหมว่าเขาเป็นคนที่จังหวัดไหนหรืออยู่ในกรุงเทพรือยังไงเรื่องต้นยางค่ะรำยองก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ก็ต้องให้ทางเนี่ยค่ะทางปอทตรวจสอบให้ค่ะแต่รปอนี่ก็ยัง รู้ไหมเขว่าเขาเปนน็นอยู่ในงานของบริษัทไหนอะไรเงี้ยรู้คือในในคลิปเรายังมีคลิปอยู่เดี๋ยวส่งคลิปให้ที่น้าข่าวคือมันเป็นคลิปที่เขาคุยกันกับนายห้างค่ายหนึ่งไว้อาค่ะคือคลิปแบบว,ว่านายห้างมีแบบคุยด้วยว่าทําไมต้องไปด่าเขาทําไมต้องไปด่าอาเขาก็มีมีการคุยข้อตกลงอะไรห้ามด่าอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นเสื้อบริษัท บริษัทษที่เขาทำง,งานค่ะบริษัทบร,ริษัทหนึง่งแสดงว้าวหัวหน้าเขาก็รู้ใช่ไหมขเขาก็มีพฤติกรรมแบบอันนี้ไม่ทราบค่ะอันนี้ไม่ทราบแต่เห็นแฟนคลับทักมาในอินบ็อกลำยองเมื่อคืนบอกว่าแฟนคลับแคปหน้าจอของลำยองเอาไปให้ส่งส่งไปในอินบ็อกให้หัวหน้างานเขาที่บริษัทโรชิคแต่ก็ไม่รู้ว่าเสื้อที่เขาใส่เป็นเสื้อที่ทํางานเขาจริงหรือเปล่าหรือเอาเสื้อคนอื่นมาใส่อันนี้ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ค่ะที่ออะไรค่ะบอกอะไรเขา เราดเาานะินก,ก,ก,การแก้ความแล้วนะก็อยากบอกว่าดําเนินการแก้ความแล้วนะตั้งแต่วันแรกแล้วตั้งแต่ข่าวลงวันแรกแล้วก็ก็ต้องรับผลกรรมอนะเนาะค่ะถ้าคุณคิดไม่ดีหรือคุณสติไม่ดีหรือคุณพฤติกรรมไม่ดีก็ควรที่จะรับโทษไม่ควรที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให,ให้ให้คนอื่นค่ะถึงจะเป็นโลกโซเชียลก็ตามคุณอย่าคิดว่าโลกโซเชียลเอาผิดใครไม่ได้ ลำยองเชื่อว่าโลกโซเชียลเอาผิดได้ค่ะไม่ใช่แค่การด่าเฉยแต่อันนี้คือการข่มขู่เราเราจำเป็นต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะถ้าเขาติดต่อมาตอนนี้สะแบบเจราจาปีไหมคะไม่ค่ะไมไเไ่เตือนแล้วเตือนตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยค่ะคือลองเวลาเราไลฟ์สดเราก็อยากเก็บคลิปเราไว้เพื่อเพื่อดูใช่ไหมคะเราก็ต้องมาลบเพราะถ้าไม่ลบก็จะแบบไปด่าก,กันไม่จบไม่สิ้นในแฟนคลับก็ต้องปกป้องเราอย่างนี้ยค่ะ เราาทั้งครอบครัวหรือถามทั้งใครไม่ไม่มีใครรู้จักคนคนนี้เลยใช่ไหมไม่มีเรื่องอะไรไม่มีใครรู้จักแล้วก็คือนักร้องแคทวิสนันโดนด่าเกือบทุกคนนะคะแต่คนนี้นใช่คือเขาไป<ม>ดูไลฟ์สดใครแล้วก็ก็จะเข้าไปได่าเ<ม>นี่ยค่ะแต่ยังไม่เคยมีใครที่มีพฤติกรรมแปลกๆมาบุกถึงตัวหรือมาถึงนะคะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่มีมีมีกับสามสิบปีก่อนก็มีแค่โรคจิตแล้วก็เข้าใจว่าเขาเป็นโรคจิตเนาะ ขอเสื้อในกางเกงในก็เราก็เข้าใจว่าแค่อย่างนั้นโทรมาตามเบอร์โทรรับงานขอกางเกงในํำยองหน่อยขอชุดนักร้องํำยองหน่อยไปถึงที่งานเราก็มีการด,ดูแลเราอยู่ก็ขอชุดนักร้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราคือเราเข้าใจว่าเขาเป็นโรคจิตโรคจิตแบบนั้นแต่ลักษณะการข่มขู่แบบเนี้ยอุ้ยเราเราไม่เสี่ยงด้วยค่ะมัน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 ถึงชีวิตเลยนะคะ ึ้นเวทีมันหลบความหวาดระแวงหวาดกลัวอะไรอย่างงี้ตั้งแต่เกิดเรื่องมายังไม่ขึ้นเวทีไงคะแต่ถ้าขึ้นนี่ก็ก็คือกลัวเหมือนกันอ่าเพราะว่าเรื่องมันก็เกิดที่ขู่ก็คือเกิดวันวันเสาร์ใช่ไหมคะแล้ววันนี้ก็วันจันทร์ค่ะแล้วอาทิตย์หน้าลํายองก็มีคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยค่ะก็คือก็กลัวค่ะแล้วแล้วถ้าที่อยู่เขาอยู่ตามเฟซบุ๊กที่เขาแจ้งมานะคะก็คือจังหวัดที่ลํายองไปสแสดงเลยละ่ะค่ะ ต้องาะการนคะต้องประสานกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรที่จัดการอะไรไม่อะไรเนช็คคนที่เข้ากลัวกลัวเจ้าของงานเลิกจ้างเราเพราะกลัวเกิดเรื่องอีกนี่ะเละถ้าโควิดกว่าจะจัดงานได้แล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็กลัวอย่างนี้เหมือนกันแต่นนี้ก็คืออยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวเขาให้ได้เร็วที่สุดจะเอาเขามาทําวิธีการไหนรับโทษแบบไหนก็ก็ว่ากันอีกทีค่ะน้ำยองไม่รู้จริงๆค่ะ ในในในข้อมูลเรายองพูดได้ใช่ไหมคะอ้างอิงได้ค่ะอ้างอิงได้อืมำนาจเจริญหรือเปล่าค่ะแต่ก็คือไม่รู้ว่าตรงนั้นจะเป็นใใช่เ<ๆ>ขาอาจจะคือเรื่องพวกนี้บางทีมันโลกโซเชียลมันก็อาจจะโกหกกันได้นะค่ะ<ๆ>แต่ถ้าบริษัทที่เขาที่เขาใส่เสือ้อ<ๆ>บริษัทก็คือเป็นบริษัทเออหมายถึงบริษัทจัดบริษัทรักษาความปลอดภัยใช่ก็คือเขาแล้วแต่เขาจะส่งไปจังหวัดไหนอย่างเงี้ยนะคะแต่บริษัทเขาก็อยู่แถว ล่าเท้าค่ะก็ซึ่งไม่ไกลไม่ไกลกับลำยองไปอีกก็กลัวตอนนี้คือห่วงที่สุดคือพ่อแมคุณพ่อคุณแม่เพราะเวลาลำยองกลับบ้านลำยองก็จะเช็คอินตลอดว่ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กลับอาทิตย์ที่แล้วด้วยค่ะค่ะไม่ไม่ใช่คนบ้านแน่นอนค่ะดำเนินคดีดำเนินคดีค่ะให้ถึงที่สุดค่ะ แล้วก็วันนี้ที่พาลําลยองมาในฐานะที่ตัวพี่เป็นที่ปรึกษาประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราก็นิ่งนอนตรงนี้ไม่ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนหรือเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ควรคุกคามกันในโลกของโซเชียลเนาะแล้วก็เรื่องนี้เรามั่นใจว่าจะไม่เงียบแน่นอน